คือเธอใกล้บทสรุปรวมเรตติ้งทุกตอนเปิดตัวหนึ่งกว่าล่าสุดได้ไปจุดจุดจุดเรื่องราวเดินทางมาใกล้ถึงบทสรุปแล้วว่าความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกคู่นี้จะลงเอยแบบไหนกับละครที่กระชากอารมณ์ไปมามากที่สุดดูละครเรื่องนี้แล้วเหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกานี่คืออีกรสชาติของละครคือเธอที่ตีความออกมาเพื่อความบันเทิงตามวิธีการเล่าเรื่องของผู้จัดละครภาพรวมก่อนตอนจบของคือเธอใช้คำว่าสดใสอย่างมากและกระแสตอบรับดีมีเรตติ้งที่ค่อนข้างไปในทางที่ดีและเกาะเลขสามไปได้แบบเน้นๆไปดูตัวเลขทั้งสิบหกตอนก่อนเลยละครคือเธอออกอากาศตอนแรก ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อี พี หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเก้า ได้น้อยที่สุด อี พี สอง สองจุดศูนย์แปดสอง อี พี สาม สองจุดสี่สองสอง อี พี สี่ สองจุดสี่เจ็ดสอง อี พี ห้า สองจุดสี่หนึ่งหก อี พี หก สองจุดเจ็ดสองเจ็ด อี พี เจ็ด สามจุดหนึ่งศูนย์ห้า อี พี แปด สามจุดสองหนึ่งเจ็ด อี พี เก้า สามจุดศูนย์สี่หก อี พี สิบ สามจุดเจ็ดหกศูนย์ ได้มากที่สุด อี พี สิบเอ็ด สามจุดสามแปดหก อี พี สิบสอง สามจุดหกหนึ่งหนึ่ง อี พี สิบสาม สองจุดสี่เจ็ดเก้า อี พี สิบสี่ สามจุดห้าเก้าหก อี พี สิบห้า สามจุดห้าสามหนึ่ง อี พี สิบหก สามจุดสามสี่แปด ถ้าเทียบกับช่องอื่นๆ คือเธอถือว่าทำเรตติ้งได้ดีเลย สามารถปล่อยพลังสยบคู่แข่งไปได้หลายคอนเทนต์ และแนวโน้มน่าจะไปได้ไกลถึงสามปลายๆ และสี่กว่าๆได้ ถ้าจบได้แบบถูกอกถูกใจคนดู